ตัดกลับไปที่ประเด็นทางการเมือง
ค่ะ
เรื่องผู้ว่ากทม
ปีนี้น่าจะได้เลือกตั้งแน่นอน ถ้าไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงไม่มีโควิดมาอะไรรุนแรงอีกนะคะ น่าจะมีการเลือกตั้ง
ถ้าเลื่อนเลือกตั้งผู้ว่ากทม
อะไรจะเกิดขึ้น
ยาวกว่าปีนี้ผมถามคุณจะอ้างอะไรอีก
เออ ไม่ถ้าเกิดมันมี
ถามคำเดียวจะอ้างอะไรอีก
มันไม่รู้ข้างหน้าจะมีสถานการณ์อะไรรุนแรง เกิดมีโควิดรุนแรงใช่ไหม
จะมีรอบสามเหรอ
อืม ก็ไม่รู้ประเทศอื่นเขามีกันแล้วนะคุณดนัยเราก็ประมาทไม่ได
เอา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 
้เอออันนี้เผื่อๆไว้
เอาเอาเอา โควิด มาเยี่ยมประเทศไทยครั้งที่สองผมก็เห็นเขาก็เลือกตั้งนายกอบจได้นี่ ทั้งประเทศด้วย
อืม
นี่เลือกผู้ว่ากทมก็แค่จังหวัดเดียวมีปัญหาเหรอ
ไม่รู้เผื่อๆไว้อ่ะไม่มีก็ไม่มีก็จบ
ถ้าเลื่อนจะอ้างอะไรอีก
ก็อ่ะไม่ไม่เลื่อนก็ได้ไม่เลื่อนไม่เลื่อนนะอ่ะเลือกเลือก
อ่ะไม่เลื่อนนะจะอ้างอะไรถ้าเลื่อนนะอ้างอะไรอีก
อ่ะไม่เลื่อนไม่เลื่อนแล้วโอเคยอมยอมยอมไม่เลื่อนอ่ะเลือก <laughs> เราก็ไม่ได้มีอำนาจนะ
อ้าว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  อ้าวอ้าวยอม คุณมีสิทธิ์ยอมเหรอ
<laughs> ไม่มี
คุณเป็นใคร
ไม่ถ้าเขากำหนดให้เราเลือกเป็นคนกทมเราก็จะไปเลือกเท่านั้นเองเราไม่ทำอะไรหรอก
นึกว่าแมวสาวกระซิบข้างหูของลุงตู่ได้
โอ้ไม่สามารถค่ะ ไม่สามารถค่ะอืม
อ้าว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  ดูอาการบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาวันนี้
เอาจริง เอาจริง
ลงผู้ว่ากทมแน่ๆเพราะเพราะเปิดตัวแรงเหลือเกิน
ลงแน่ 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 โดยเฉพาะนี่แจกอะไรนะปฏิทินปีใหม่นี่ถือว่าชัดสุดแล้วล่ะ
เดินสายเปิดตัวละเดินสายหาเสียงละ
ใช่ค่ะ อืม
ส่งทีมลงพื้นที่เคาะตามประตูบ้านละ
อืม
ทำปฏิทินทำสกสแจกประชาชนละ
สวัสดีปีใหม่คนกรุง อืม
อาการอย่างนี้เป็นอาการ เดินแรงในทางการเมือง
เอาจริงเอาจริงเขาเรียกเอาจริง
เอาจริง
ไม่ถอย ไม่สังกัดพรรคก็ลง
เอาจริง ขณะเดียวกันหลายคนก็ตั้งคำถามว่าแล้วบิ๊กแป๊ะเนี่ยจะลงในนามพรรค
หรืออิสระ
หรือในนามอิสระ
เออ
แต่ย้ำนะแม้ลงอิสระ
ก็มีพรรคหนุน
ก็มีเงาพรรคทาบ
อืม
บอกได้เลย
พรรคไหนอะ
คือจริงๆนะ เ, เนื้อตัวของบิ๊กแป๊ะเนี่ยก็ไปได้หลายพรรคนะ
ใช่ นี่ไงไปได้สามพรรค
ภูมิใจไทยภูมิใจไทยก็ไปได้เพราะเพราะ
ไปได้สบายสบาย
ต่อสายพี่เนได้
อ่า จบละภูมิใจไทย
ประชาธิปัตย์ก็ไปได้ถ้าอยากจะไปและและประชาธิปัตย์เขาเปิดประตูรับ
ก็พร้อม welcome อืม welcome เลย warm welcome เลย ยังอบอุ่นเลย แล้วพลังประชารัฐล่ะ
ขณะเดียวกันพลังประชารัฐก็ได้
แรงหนุนก็เยอะนะ
เพราะเพราะเมื่อปลายปีที่แล้ว เขาบอกว่าลุงป้อมเคยออกปาก
อืม
บิ๊กแป๊ะก็ดีนะ
เออ เชียร์บิ๊กแป๊ะพูดง่ายๆเชียร์บิ๊กแป๊ะลงผู้ว่ากทม
บิ๊กแป๊ะก็ดีนะ โอเคประมาณนั้นประมาณนั้นแต่เขาก็แต่เขาเล่าว่าจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเค
เออ ขอเล่ามา
ประมาณนั้นประมาณนั้นหรือถ้าจะลงหรือถ้าจะลงอิสระ ผมก็เชื่อว่าถ้าจะลงอิสระก็ต้อง บนเงื่อนไขที่มีการเจรจาอะไรบางประการกับบางพรรคการเมือง
อืม
คนฉลาดคนเข้าใจการเมืองอย่างบิ๊กแป๊ะจะไม่รู้เหรอ ผู้ว่ากทมถ้าจะได้ต้องประกอบด้วยคะแนนจากสองส่วน
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งก็คือคะแนนจัดตั้ง
อืม ต้องมีนะ
คะแนนจัดตั้ง
ที่ผ่านมามันได้เพราะจัดตั้งสี่ห้าแสนเลยนะ อืมอ่ะ
คะแนนจัดตั้งคะแนนจัดตั้งอย่างเดียวไม่พอ
อืม ไม่พอ
อย่างที่สองต้องมีคะแนนกระแส
อ่า ฮอตพอไหมอืม
กระแส กระแส คะแนนจัดตั้งคะแนนกระแสคะแนนกระแสก็เป็นเรื่องของตัวบุคคล
อืม ใช่ค่ะ
คะแนนจัดตั้ง ใครล่ะ ที่มีพละกำลัง ในการจัดตั้งมวลชนใครล่ะที่มีเครือข่ายมวลชนในพื้นที่มากที่สุดมันก็ต้องมันก็ต้องพรรคการเมืองถูกต้องไหม
กทมฐานเสียง ใช่ฐานเสียงกทมสกสขอะไรเขาก็เป็นฐานเสียงได้นะอืม
ดังนั้นดังนั้นไม่ใช่แค่นั้นนะฮะมันเยอะแยะมากมายแก่กองทีเดียว
อ่ะ อืม ค่ะ
นะครับนะครับ
พร้อมละ
โอเค
อืม
แต่คราวนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือแต่แต่พูดกันไปแล้วนะชื่อชั้นของบิ๊กแป๊ะ ถ้าดูกระแสเฉพาะตัวมันก็ไม่เท่าไหร่
อืม
ถ้าไปเทียบกับชัชชาติสิทธิพันธ์
ต้องบอกว่าคนละชั้นนะ
ชื่อชั้น ในเรื่องของกระแสเนี่ยมันคนละชั้นแต่ทำไมเมื่อสองวันก่อนเฮียชูฟันธงเฮียชูชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
อืมนี่ก็เข้าวงการเมืองมาแล้ว
อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยเคยลงสมัครผู้ว่ากทมได้คะแนนตั้ง
ค่ะ
สามสี่ แสน
เออเขามีประสบการณ์เขามีประสบการณ์เขามีประสบการณ์
ไม่ธรรมดานะ แต่แต่ทำไมเฮียชูจึงฟันธงว่า
บิ๊กแป๊ะมีลุ้น
บิ๊กแป๊ะมีลุ้น
มีลุ้นด้วยส่วนคุณชัชชาติคะแนนจะเสียงแตกเพราะฉะนั้นต้องไปฟังคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยสวัสดีค่ะคุณชูวิทย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณชูวิทย์ฮะ
สวัสดีครับผมชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับ
ครับ
ค่ะ
คุณชูวิทย์คุณชูวิทย์เดี๋ยววิเคราะห์ไว้น่าสนใจใครจะได้เป็นผู้ว่ากทมต้องอาศัยเสียง
อืม
ต้องอาศัยคะแนนจากสองฐานฐานที่หนึ่งก็คือฐานจัดตั้งฐานที่สองก็คือฐานที่ได้จากกระแสก็คือคะแนนกระแส
จัดตั้ง ส่วนตัว อืม
ผม
คะแนนจัดตั้ง ที่ฟันธงว่าบิ๊กแป๊ะมีโอกาสจะเข้าวินผู้ว่ากทมเนี่ยวิเคราะห์จากอะไรครับวิเคราะห์จากกระแสจากคะแนนกระแสหรือคะแนนจัดตั้งครับ
มีปัจจัยอะไรหนุนบิ๊กแป๊ะคะอืม
คุณคุณดนัยครับ
ครับ
ผมลงผู้ว่ากทมเนี่ยสองครั้ง
ครับ
ค่ะ
อ่าผมอยู่กรุงเทพผมเข้าใจคนกรุงเทพดีคนกรุงเทพเนี่ยลงคะแนนไม่เหมือนคนต่างจังหวัด
ครับ ครับ
ค่ะ
คนต่างจังหวัดนั้นนะท้องถิ่นเนี่ยเขาลงเพราะความใกล้ชิด
ครับ
การทำงานแล้วก็มองเห็นเพราะกลุ่มชุมชนเนี่ยเป็นกลุ่มไม่ใหญ่
ครับ
แต่กรุงเทพเนี่ยประชากรเยอะ
อืม
ครับ
แล้วคนก็เยอะเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดผมให้คุณเดินหาเสียงในกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
วันหนึ่งเนี่ยคุณว่าคุณเจอคนสักพันคนไหม
<laughs> ใช่
ไม่เจอเพราะฉะนั้นนะวิธีการหาเสียงของคนกรุงกับคนกรุงเทพเนี่ย เป็นการหาเสียงกับกระแสยกตัวอย่างคุณชัชชาติ
ครับ ฮะ
คุณชัชชาติเดินไปบางบอนไปหาคุณวันไปหาสารวัตรเหลิม
ฮะ
นะอ่าก็ได้เท่านั้น
ครับ
เพราะกรุงเทพเนี่ยมันมีทั้งห้าสิบเขตมีคนลงคะแนนเป็นล้านล้าน
ครับ ครับ
ดังนั้นการเล่นกับกระแสเนี่ย
อืม
จะง่ายกว่าการที่จะไป เดิน หาเสียงจริงๆแต่ที่สำคัญคือกรุงเทพเนี่ยมีคะแนนจัดตั้ง
ครับ
คุณชัชชาตินั่นน่ะ ไม่ได้ลงพรรคเพื่อไทย
ครับ
เพราะคุณชัชชาติกลัวว่าตัวเองจะไปผูกพันกับ
ทักษิณ
ภาพลักษณ์ของคุณทักษิณ
อืม
อืม
ก็เลยเลือกลงอิสระ
ครับ
การลงอิสระแล้วถามว่าพรรคเพื่อไทยสนับสนุนหรือเปล่า
ครับ
รับประกันว่าไม่
ครับ
ค่ะ
เพราะอะไรฮะเพราะพรรคเพื่อไทยบอกให้ลงในนามพรรคก็ไม่ลง
อืม
ครับ
อ่าแกก็ดีดตัวออกไปลงต่างหากดังนั้น
ครับ
คะแนนเสียงจัดตั้งหรือคะแนนเสียงในเขตต่างๆซึ่งมีสระบบของสกสขสสในพื้นที่
ครับ
คุณชัชชาติไม่มี
ครับ
คุณชัชชาติจะได้คะแนนเสียง ที่ เป็นผู้แข็งแกร่งเดินหาเสียงแบบโน่นนี่
อืม
ก็ได้คะแนน popular vote มีคน
อืม
ครับ
ชื่นชมอยาก
ครับ
คุณชัชชาติอ๋อดีคนหนุ่ม
ครับ
แต่คุณชัชชาติจะไม่ได้คะแนนเสียงจัดตั้งอันนี้คือจุดสำคัญ
ครับ
จุดสำคัญที่ทำให้คุณชัชชาติได้แต่คะแนนฝั่งเดียวเท่านั้น
ค่ะ
อืม
อืม คะแนนส่วนตัวอืม
ทีนี้กลับมามองดูกลับมามองดู คู่แข่งของคุณชัชชาติอีก
ครับ
คู่แข่งคุณชัชชาติที่อยู่ในระนาบเดียวกัน
ครับ
อ่าเรียกว่าคนรุ่นใหม่ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
อ่าเป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าที่ผมประเมินเนี่ย พรรคอนาคตใหม่เนี่ย
ครับ
ไม่ส่งไม่ได้อยู่แล้ว
ฮะ
อืม
เป็นไปไม่ได้ที่พรรคอนาคตใหม่จะไม่ส่งใครแล้วเฉยๆดังนั้นพรรคอนาคตใหม่ก็จะส่งคนที่
ฮะ
แน่นอนว่าคงจะใกล้ๆกับคุณชัชชาติ
ครับ
อืม
ดังนั้นก็จะต้องมีคู่แข่งอีกแล้วที่เป็นกลุ่มฐานเสียงเดียวกัน
ฮะ ฮะ
popular vote เหมือนกันซึ่งมาต้องมาแบ่งคะแนนกับคุณชัชชาติ
ฮะ ครับ
ผมก็เลยมองว่าคุณชัชชาติเนี่ยอา อาจจะคะแนนแตก
ครับ
อืม
คือไม่สามารถจะกุมคน popular vote รุ่นใหม่ทีเดียวได้
ครับ
ขณะเดียวกันไม่มีคะแนนจัดตั้ง
อืม
คะแนนจัดตั้งนี่สำคัญนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
หมื่นหนึ่งเนี่ยผมรับประกันเลยต้องมีหมื่นหนึ่ง
อืม
อืม
ในเขตหนึ่งมีห้าสิบเขตก็ต้องมีห้าแสนตุนแล้ว
อืม
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์ก็ก็คงจะมี
ถ้าหมื่นหนึ่งอืม
พรรคประชาธิปัตย์เหตุที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีก็เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์คะแนนในกรุงเทพเนี่ยมันหลอยถ้วย
อืม
อืม
หลอยถ้วยเพราะว่าโอ้ยยังยังยังไม่ เรียกว่าเจ็บเก่ายังไม่หายคนกรุงเทพ
อืม ค่ะ
และเจ็บเก่ายังไม่หายก็เลยก็เลยก็เลย
ครับ
จะเลือกใครก็อาจจะเลือกไปอย่างนั้นน่ะเอาลงลงไปเพราะรู้อยู่แล้วว่าไม่ได้
ฮะ ฮะ
ทีนี้ก็เกิดความลักษณะที่ว่ากระเพื่อมของอ่าคะแนนของกรุงเทพแต่สำคัญเนี่ยผมไม่กล้าทำนาย
อืม อืม ครับ
อืม
เหตุผลก็เพราะว่าคนกรุงเทพเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วครับคือ ผมถามคนกรุงเทพว่าอาเขตเนี่ยสสเขตเนี่ยใครเป็นสสยังไม่รู้เลย
ครับ
<laughs> ที่นี่นี่ถามว่าเขตเนี่ยเอาสมมติว่าอยู่เขตคลองเตยถามว่าสสคลองเตยชื่ออะไรบางทีก็ไม่รู้
ค่ะ
เพราะว่าคนกรุงเทพต่างจากคนต่างจังหวัดซึ่งพึ่งพาระบบการเมืองงานศพงานตายงานแต่ง
อืม
ครับ
ทำถนนสาธารณูปโภคแต่คนกรุงเทพท่านพร้อมไปหมด
อืม
ครับ
จนไม่สนอะไรเพราะฉะนั้นเลือกตามใจ
เลือกตามเลือก
อืม
เลือกตามกระแส
ตามกระแสอ่า
แล้วก็ตาม
อืม
อ่าพอเห็น
ช่วงเวลาด้วย อืม
อืม
อ่าพอพอเห็นกระแสเอ๊ะเขาเลือกกับคนนี้คนนี้ดีนะอย่างนั้นอย่างนี้อ้าวไป
อืม อืม
ตอนนี้ท่านจะได้รับบัตรอ่าสวัสดีปีใหม่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ห้า
ผมมองอ่าผบตรอดีตผบตรจักรทิพย์เนี่ย
ห้า
แกไม่มีอะไรเสียหาย
อืม
อืม
แกอยู่มาห้าปีผมถามว่าห้าปีคนที่เป็นผบตรห้าปีเนี่ย
อืม อืม
แล้วอยู่ได้ถึงบัดนี้แล้วเกษียณแบบธรรมดา
อืม
หาไม่ได้นะผมไม่ได้เชียร์แกแต่ว่าผมดูแล้วก็
อืม อืม มังกรเลยนั่นน่ะ
คนที่จะประสานกับรัฐบาลก็อย่าไปคิดว่าไม่จำเป็น
อืม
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 มันสำคัญมาก
ห้า
เพราะกทมอย่างที่บอกแหละ
ห้า
ไม่มีเงิน
ห้า
รายได้ไม่เพียงพอต้องขอรัฐบาลการประสานงานจึงเป็นเรื่องสำคัญ
ห้า
อืม
คนกทมจะต้องมองให้ลึกซึ้ง
อืม ครับ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ที่ผมบอกว่าผมไม่กล้าทำนายคุณดนัยคุณอมรรัตน์เพราะว่า
ครับ
คนกรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยพึ่งพาใคร
เออเดาใจยากอืม
มันเหมือนคนวิ่ง
อืม
มันเหมือนคนวิ่งแข่งอะ
อืม
ดูออกนำนี่โอ้โห
ห้า อืม
นำคนอื่นเขาแต่
อืม
อืม
ไปเฉือนกันตอนท้าย
เออสัปดาห์สุดท้ายวันเลือกตั้ง
อืม
อืม
อาทิตย์สุดท้ายจำได้
ก็พลิกมาละอืม
ครั้งก่อนน่ะของหม่อมสุขุมพันธ์เนี่ย
ครับ กับพงศพัฒน์
กับคุณพงศพัฒน์อ่ะอ่า
อ๋อใช่ใช่อันนั้นก็ชัดนะ
จำได้จำได้
โพยโพยออกมากี่ครั้งพงศพัฒน์นำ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 
อืม ที่ไหนได้
เจอเจอการเมืองอาทิตย์สุดท้ายบอกโอ้ยรัฐบาลสมัยนั้นเพื่อไทยอ่าถ้าเกิดท้องถิ่นกรุงเทพเพื่อไทยอีกก็จบแล้วประเทศไทย
อืม อืม เออ
กินรวบประเทศไทย
อ่า
ไม่มี check balance เลย อืม เพราะนั้นเลือกอีกฝ่ายหนึ่งเหอะ
กินรวบประเทศไทย
ซึ่งซึ่งซึ่งไม่รู้จะไป
อืม
balance ทำไม
เออ
เพราะว่ามันเป็นนี่มันเป็นท้องถิ่น
เออ คนละส่วน
มันทำงานเออคนละส่วนกันมันไม่ได้ไปทำงานการเมืองแบบ
ฮะ ฮะ
ภาพใหญ่จะได้ไปแข่งกันแต่
ฮะ
แต่มันเป็นเรื่องของการเมืองที่เขาออกมาในอาทิตย์สุดท้ายว่า
ฮะ
ไม่เลือกเราเขามาแน่
เขามาแน่
เพราะฉะนั้นก็
คำนี้มันใช้ได้ผลหลายครั้งแล้วนะ ไม่เลือกเราเขามาแน่เนี่ยหลายรอบแล้วนะ
เอ้า นั่นน่ะดิผมผมต้องบอกว่าเรื่องการเมืองเนี่ยมันสำคัญมันอาทิตย์สุดท้ายพอกระแสมาปุ้งคนกรุงเทพเปลี่ยนใจทันทีเลย
อืม
ใช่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 มันเหมือนกับยุคหนึ่งเจ็ดวันสุดท้ายคุณชวนพลิกเกมพาคนไปตาย
เออ อืม
มหาจำลองหงายท้องเลย
เออ จากเคยถล่มทลายอืม
นี่นี่นี่คุณดนัยเนี่ยเนี่ยไหมคนที่ไม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์มักทำผิดพลาดซ้ำรอยเสมอ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ดังนั้นเราต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์
ฮะ
อาทิตย์สุดท้ายเนี่ยแหละจะเป็นตัวเฉือนแต่ถามว่าภาพตอนนี้ผมก็ประเมินคร่าวๆแบบนี้ในฐานะที่ผมเคยลงผู้ว่า
อืม อืม
ค่ะ
สองครั้งผมเข้าใจคนกรุงเทพดี
อืม
ค่ะ
อืม
ผม
อืม
ผมไปหาเสียงอ่าต่อหน้าอ่ารับบัตรบัตรตบผันหลังปุ๊บโยนบัตรทิ้งเลย
อืม
โอ้
อืมอืม
คุณชูวิทย์มีคนฝากถามมาค่ะ
ใช่ไหม
คุณชูวิทย์อย่ามาเชียร์บิ๊กแป๊ะเลย ใครๆก็รู้ว่าคุณสองคนสนิทกันมาก อย่ามาออกตัวเชียร์กันแบบนี้ แปลว่าอะไรคะ
ผมผม ผมผมผมถามว่าผมผิดอะไร
อ่า
อ่าถ้าผมจะเชียร์
อ่าถ้าจะเชียร์ใช่ไหม
อ่า
อ่า
อืม
ผมจะเชียร์ผิดอะไร
เออผิดอะไรโอเค
อืมอืม
ชัดเจนดี
ถ้าคนอื่นอ่าผมก็วิเคราะห์ตามสถานการณ์
อืม นักเลงพออืม
ถูกไหมผมเชียร์บิ๊กแป๊ะเชียร์ชัชชาติผมเชียร์ผมก็เสียงเดียวอ่ะ
ฮะ
เออ
ผมเสียงเดียวผมจะไปทำอะไรได้
เออคนจะเชียร์ตามคุณชูวิทย์ป่ะเนี่ย
ตกลงเดี๋ยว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 ตกลงตกลงเฮียชูกับบิ๊กแป๊ะนี่สนิทกันเหรอฮะตกลงสนิทกันเหรอฮะ
เชียร์
ผมไม่ได้สนิทกับแกนะ
เหรอ
เออ
แต่ผมรู้จักแกมานาน
อ๋อรู้จักมานาน
อืม
อ่าผมไม่ได้เพราะถ้าผมสนิทกับแกจริงผมจะต้องไปมีคดีตั้งสิบเจ็ดคดีไปติดคุกติดตาราง
อืมอืม อืมอืม
อ้าวแล้วแล้วผมติดคุกหรือเปล่าผมผมผมโดนตำรวจจับหรือเปล่า
อืม อืมอืม
อืม
ก็หลายหลายเรื่องผมก็ผมก็ไม่ได้ว่าผมไม่ต้องไปพึ่งพาใคร
โอเคโอเคเข้าใจละเข้าใจละทีนี้ทีนี้
อ่ะ
ครับ
ลองอ่านใจคนอย่างบิ๊กแป๊ะสักนิดสิครับก็น่าจะเกษียณแล้วก็ไปมีความสุขกันนะครับ
คุณคุณดนัยคุณดนัย
ทำไมเลือกมาเหนื่อยยากมาเล่นการเมืองเพราะอะไร
อ่าเนี่ยไม่เข้าใจ อ่าเนี่ยไม่เข้าใจ
ฮะ
คุณคุณไม่เข้าใจ
อ้าว
ฮะ
บรรดาข้าราชการ
ยังไงคะยังไงคะอืม
ฮะ
คือข้าราชการใหญ่ๆเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคุณตื่นมาเนี่ย
ฮะ
อ่าตอนมีอยู่ในตำแหน่งเนี่ยคนเต็มบ้านรถเต็มซอย
อ่าใช่
แล้ววันนั้นเนี่ยตื่นมาหนึ่งตุลา
ฮะ
ไม่มีใครมาเลย
เหงา
ฮะ
หรือว่าค่อยๆลดลงลดลงลดลงมันเหงา
ฮะ
อืม
มันเหงาการที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในวัยหกสิบผมยังยังบอกอยู่เลยว่าหกสิบเนี่ย
ฮะ
มันยังไม่แก่จริงๆเนี่ยบางประเทศนี่หกสิบห้า
ฮะ
เจ็ดสิบถึงจะให้เกษียณแต่ทีนี้
ครับ
ค่ะ
คุณตื่นมาคุณไม่มีใครเลย
ครับ
อืม
ใช่ไหมยังมีไฟอยู่ยังอยากทำงานอยู่ มันก็ไม่ผิดนี่ครับที่ว่าคนหนึ่งอยากจะทำงานอยากจะหกสิบตัวเองจะให้ไปนั่งตัดต้นไม้สวดมนต์เลี้ยงหมาก็อาจจะไม่ใช่สไตล์ของตัวเอง
เออ
ประธานโทษนะ
อ่าอยากจะทำงาน
สวด
ประธานโทษ
แล้ววิธี
มนต์เลี้ยงหมา อืม
<laughs> ประธานโทษคุณชูวิทย์อาการคนแก่คนวัยหกสิบอย่างที่คุณชูวิทย์บรรยายมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นอาการอยากทำงานหรือเป็นอาการไขว่คว้า สองคำนี้ต่างกันนะ
เออ ก็คือการไขว่คว้าหรือการดำรงอยู่ในสถานะที่ยังรับใช้ประชาชนได้นี่
ฮะ
ผมว่ามันก็มันก็ไปไปไปแบ่งยากนะ
โอเค
บางคนอยากจะทำงานเพื่อรับใช้อยู่ยังอยากจะอยู่ใน
ครับ ครับครับ
สิ่งที่บริการประชาชนได้เคยทำงานมาโอ้แล้วอยู่วันวันหนึ่งนี่มัน
ครับ ครับ ครับ
ไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็อาจจะเขาอาจจะไม่ชอบผมก็ไม่ทราบ
ครับ โอเค
อืม
โอเคเข้าใจเข้าใจทีนี้ทีนี้ขบวชเลยดีกว่าคุณชูวิทย์
ครับ
คุณชูวิทย์วิเคราะห์ว่าคุณชัชชาติเหนื่อยสักนิดหนึ่ง เพราะคุณชัชชาติกับก้าวไกลหรือก้าวหน้าก็แล้วแต่
ผม
อืม
ฐานเดียวกันฐานมันเหลื่อมกันค่อนข้างมากนะครับน่าจะตัดเสียงกันเองในส่วนของคะแนนกระแสขณะเดียวกันเชื่อว่าเมื่อไม่ลงในนามของเพื่อไทย จัดตั้งของเพื่อไทยจะไม่เทคะแนนให้กับคุณชัชชาติวิเคราะห์อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
หมายความว่าเพื่อไทยเขาจะส่งคนของเขาลงอย่างนั้นเหรือครับ
คุณคุณดนัย ระบบพรรคการเมืองเนี่ยถ้าเป็นพรรคใหญ่แล้วไม่ส่งเนี่ยคุณคิดว่ามันจะเป็นยังไงพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องส่ง
ไม่ส่งไม่ได้
พรรคเพื่อไทยก็พรรคเพื่อไทยก็ต้องส่งเขาระบบพรรคพรรคใหญ่เขาไม่ส่งใครเลยคนก็จะมองว่าเฮ้ย
อืม
อะไรเนี่ย
อืม
อ่าพรรคประชาธิปัตย์ส่งพรรคเพื่อไทยส่งพรรคอนาคตใหม่ก็ต้องส่ง
ก้าวไกลก้าวไกลอืม
ครับ ครับ
อืม
อ่าถ้าเกิด
ก้าวไกลส่ง
พรรคก้าวไกลอืม
ไม่ส่งคนก็จะ คนก็จะบอกไอ้นี่มันอะไรถ
เอูอ
กไหม
อ้าวแล้วพปชรล่ะพลังประชารัฐล่ะ
พลังประชารัฐนี่เป็นข้อยกเว้น
อ้าวแล้วทำไมยกเว้นนะฮะ
ทำไมยกเว้นล่ะ
อืม
เป็นข้อยกเว้น
พรรคใหญ่นะ
อ๋อ
อืม
เพราะว่า อ่า ระบบ ราชการระบบการเมืองอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐแล้วนี่
ครับ
อืม
อ้าวคุณไม่มองเหรอพรรคเพื่อไทยนี่เป็นฝ่ายค้านนะคุณไม่อยากส่งลงเหรอคุณ
ครับ ครับ
อืม
จะได้ไป
ครับ
อ่า คุณจะได้ไปแสดงผลงานให้ประชานี่คุณเป็นแต่ฝ่ายค้านนี่คุณไม่มี
ครับ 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 ครับ
แต่
ครับ
อืม
พรรคพลังประชารัฐนี่คุณว่าอำนาจอยู่ที่ใครอ่ะ
ครับ โอเค
อืมก็อยู่ที่เขาแล้วล่ะ
โอเคโอ
ก็ต้อง
ทั้งหมด
เคไม่จำเป็น
อยู่ที่พลังประชารัฐใช่
ใช่
โอเคเข้าใจ
ไหม
อืม
เข้าใจ
ดังนั้นก็
หมายความว่า
แอบ
หมายความว่า
อ่า
เชียร์
หมายความว่าบิ๊กแป๊ะเนี่ยลงเที่ยวเนี่ย คะแนนกระแสก็ต้องทำงานสร้างภาพของตัวเองตั้งแต่วันนี้ขณะเดียวกันก็เชื่อว่า
ครับ
พปชร
จะได้คะแนนจัดตั้งจากพลังประชารัฐใช่หรือไม่
มาหนุนใช่ไหมพปชรหนุนบิ๊กแป๊ะ
ถูกต้อง
อ่ะ
จบข่าว
ชัดเจน
จบข่าว
ชัดเจนชัดเจนอืม
ขอบพระคุณครับคุณชูวิทย์
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะคะอดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยค่ะ